รายงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่บูรณาการจิตศึกษาและ TPACK Model โรงเรียนไชยศรีเรืองวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2
Welcome to ไชยศรีเรืองวิทย์ School.
แผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่อง Feelings ความรู้สึก ครูผู้สอน นางสาวที่คำพรศรีคำมูล จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถระบุคำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับความรู้สึกของตนเองและผู้อื่นได้ และ 3. นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน กิจกรรมเรียนจริง โดยการนับเลขภาษาอังกฤษ 1-12 และ 12-1 พร้อมทำท่าทางประกอบ และการทำจีบแอล พร้อมร้องเพลงภาษาอังกฤษ
Are you ready? Yeah. One, two, three. Square and circle, square and circle, triangle, rectangle, diamond and oval, diamond and oval, heart and star, heart and star. Very good. Clap your hands.
นอกจากนี้ยังมีการรับชมวิดีโอโฆษณา เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความรู้สึกของตนเองก่อนเริ่มเรียน ขั้นนำเสนอเนื้อหา นักเรียนได้ดูวิดีโอแสดงความรู้สึกต่างๆ แล้วเรียนรู้การถามตอบความรู้สึกนั้นๆ เป็นประโยค
How do you feel? I feel angry. I feel angry. How do you feel? I feel sleepy. Very good. I feel sleepy.
ขั้นฝึกฝน นักเรียนได้ลองบอกความรู้สึกของตนเองเป็นประโยค โดยใช้สื่อ Feeling Board
How do you feel? อ่ะแซมตอบค่ะ Hungry เป็นประโยคค่ะ I feel hungry. แซมรู้สึกยังไงคะ Hungry คือหิวขอให้ทุกคนปรบมือให้แซม
ขั้นนำไปใช้ นักเรียนจับคู่กับเพื่อนทำกิจกรรม Role Play แสดงบทบาทสมมุติ สถานการณ์ต่างๆ เพื่อแสดงความรู้สึก แล้วให้เพื่อนๆทาย นักเรียนทำใบงาน Feelings เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นสรุปความรู้ที่ได้ นักเรียนทบทวนคำศัพท์ และตอบคำถาม How do you feel today?
นอกจากนี้มีการบูรณาการจิตศึกษาในชั้นเรียนอื่น โดยนางยุพาวดี ขันธุลา ผู้อำนวยการโรงเรียนไชยศรีเรืองวิทย์ พร้อมด้วยคณะกรรมการนิเทศภายใน ได้ดำเนินการนิเทศครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อกำกับติดตาม และเน้นย้ำให้คณะครูทุกคนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และนำหลักจิตศึกษา วรรณกรรม เทคโนโลยี AI สื่อ DLTV มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ รวมถึงการฝึกทักษะการคิดขั้นสูง
Thank you everyone.